สวัสดี FC ไฮโลโคเซียนนะครับ ก่อนจะแพ็คส่งลูกค้าหยิบมานำเสนอให้ FC ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ เป็นจานคู่ 11 นะครับ เขย่าง่ายเล่นง่ายไม่ต้องคัดนะครับเขย่าศาสตร์เลยนะครับ จานคู่ 11 นะครับบนคู่บน 11 ขึ้นดีมากผมรับประกันขึ้นดีมาก ก็ทำไว้ 4 ใบนะครับ นี่พร้อมจัดส่ง 4 ใบกับจานเล็กอีก 2 ใบ นี่ สามารถสั่งทำได้เลยนะครับ อยากได้ลายไหนสั่งทำได้เลยไม่ว่าจะเป็นมังกรน้ำเงินมังกรแดงลายดอกบัว ลายผักชีจานขาวจานเล็กอย่างนี้ สั่งทำได้หมดนะเล่นลูกใครก็ได้นะครับจะมีเหลี่ยมหรือไม่มีเหลี่ยมลูกแบบไหนก็เล่นได้หมดนะครับเพราะงานตัวนี้มันอยู่ที่จานเนาะจานคู่11ตูดวัดดวงเสียงใสๆเพราะๆนะครับ ตรวจไม่เจอทุบไม่เจอนะครับแม่เหล็กไม่ติดตัวตรวจไม่ร้องนะครับ รับประกันเลยว่าแม่เหล็กไม่ติดแน่นอน แม่เหล็กไม่ติดครับ ตัวตอสตัวตรวจโลหะถ้าเป็นโลหะปุ๊บมันจะร้องเห็นไหมตรวจได้เลย รับประกันครับว่าตรวจไม่เจอแน่นอนนะครับเสียงเพราะๆใสๆ นะครับเสียงไม่ทึบนะครับ เล่นลูกใครก็ได้นะครับเล่นลูกใครก็ได้ขาวใสสเก็น เล่นได้หมด เสียงก็ประมาณนี้ เล่นลูกใครก็ได้ครับ เห็นไหมตอง5ครับเขย่าศาสตร์อย่างเดียวครับ11นะครับ533เขย่าศาสตร์อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรครับจานใบนี้ได้ง่ายครับคู่6ครับเห็นไหม เมื่อกี้นี้คู่6นะ11 6 4 2คู่2 11คู่5เล่นง่ายครับคู่5ครับเขย่าศาสตร์อย่างเดียวคู่6 11ครับศาสตร์อย่างเดียวครับ ตอง6เล่นง่ายครับศาสตร์อย่างเดียวเลยลูกใครก็เล่นได้ครับ ลูกขาวก็เล่นได้ คู่2คู่2 6 3 2 11ครับ เขย่าศาสตร์อย่างเดียวคู่5ครับ ก็เขย่า ก็เหมือนเขย่าวัดดวงไปครับคู่4นะครับ คู่เอี่ยว คู่5ครับเขย่าศาสตร์อย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องคัดไม่ต้องอะไรทั้งนั้นครับศาสตร์วัดดวงอย่างเดียว จะออกคู่ออก11ครับ ลูกไหนก็ได้สเก็นก็ได้6 3 2คู่6 5 3 2คู่4 ขึ้นดีครับ คู่เอี่ยวขึ้นดีครับ5 5 2ออกนอกจานเลย ไม่ต้องตั้งจุดไม่ต้องอะไรครับคู่2ครับ คู่5คู่4คู่5คู่2 4 3 3คู่5ขึ้นดีครับเล่นลูกใครฝาใครก็ได้นะครับ เสียงก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับจากเพจไฮโลโคตรเซียนครับตรวจไม่เจอทุบไม่เจอครับจานคู่11ครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ